เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะพอพูดถึงอย่างที่ท่านบอกไว้ว่าทำงานให้กับประชาชน อยากรู้ว่าในช่วงระยะสั้นๆเนี่ย
ครับ
มีนโยบายอะไรที่แบบ คิดว่าวันนี้ก้าวมาเป็นนายกและตั้งใจ ที่อยากจะทำแล้วก็ทำแล้วหรือว่านโยบายอะไรก็ตามที่ตั้งใจจะทำแต่ว่าด้วยระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทำแต่ว่ายังเก็บอยู่ในใจ
ครับ มันอันนี้ก็มีเยอะนะถ้าพูดถึงเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
คือเรื่องนโยบายเนี่ย อันนี้ผมก็เรียนตรงๆนะ ว่า ตอนผมเป็นนายกเนี่ย ก็เป็นนายกใน ฐานะที่เป็น นักการเมืองที่สังกัดพรรคพลังประชาชนดูหมดแต่ว่า เราก็มองว่าของไทยรักไทยเนี่ย มันในความรู้สึกของเรานะ ไม่เกี่ยวกับว่าจะต้องมาพูดเพื่อเอาดีเข้าตัวอะไรหรอก เราก็รู้สึกว่ามันโดนใจประชาชน หลายอย่างหลายเรื่อง แล้วก็ที่ประชาชนกำลังได้รับผลผลิตจากนโยบายเนี่ย
อือฮึ
ซึ่งกำลัง
กำลังดำเนินการอยู่แล้วแต่ว่า
ดำเนินการกำลังผลิดอกออกผลเนี่ย
ถ้ามาหยุดไปเพราะว่าพรรคถูกยุบก็คงไม่ดี
ใช่แล้วก็คิดว่า ในอนาคตต่อจากนั้นมันก็น่าจะทำให้
อือฮึ
เขาได้อะไรเพิ่มเติมขึ้นนะ
ค่ะ
เราก็เอาตรงนั้นนะมาแต่ไม่ได้เอามาทั้งหมด ก็มาปรับปรุงนะหลายๆอย่างก็คิดขึ้นมาใหม่บ้างแต่ผมเรียนเลยว่าส่วนใหญ่นะ ก็เป็นการปรับปรุงดัดแปลงจากนโยบายนั้น นโยบายอย่าง ถ้าพูดก็เหมือนกับอะไรนะก็เรียกว่าเล่าความหลังอะนะ
ค่ะ
เหมือน30 บาทรักษาทุกโรคเงี้ยซึ่งประชาชนคิดว่าเขามีโอกาสเยอะเรื่องกองทุนหมู่บ้านเรื่อง ทุน SML
อือฮึ
นะครับเรื่องโอท็อปเรื่องอะไรก็แล้วแต่สารพัดมันมีหลายหลายเรื่อง ซึ่งเราคิดว่าตรงนั้นอ่ะ ก็ทำได้หลายอย่างแต่ว่า แนวใหม่ๆหลายเรื่องเหมือนกัน
อือฮึ
ที่ผม กับคณะเนี่ยก็คิดแล้วก็รวมทั้ง มีที่ปรึกษาคอยช่วยเหลือเนี่ยนะ เราก็คิดอย่างเช่นเรื่อง รถไฟ นะครับ รถไฟเนี่ยก็ต้องยก ความดีให้คนสองคนนะครับ
ค่ะ
คือท่านนายกทักษิณเนี่ย ก็เคยคิดเรื่องระบบรถไฟความเร็วสูงในต่างจังหวัด ต้องเรียกว่าอะไร เส้นทางหลักที่ออกไปเชื่อม ทุกจังหวัดทุก
ทุกแต่ละภาคค่ะ
อะไรอ่ะ ทุกภาคของประเทศนะครับ
ค่ะทุกภาค
รวมทั้ง รถไฟที่อยู่ รอบๆกรุงเทพในการ คมนาคมแล้วก็ต้องยกความดีให้ท่านสมัคร สุนทรเวชท่านนายกที่ก่อนหน้าผมเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็คิดเรื่องระบบรถไฟเนี่ย รอบๆกทมอะไรเนี่ย
เพื่อที่จะให้มันเชื่อมโยงกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ บนอากาศแล้วก็บนบก
ใช่ใช่ เราก็คิดว่า อย่าง10เส้นทางเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยนะ10สาย
อือฮึ
ระยะทางประมาณ300กิโลเมตรเนี่ยทำทีเดียวเลยพร้อมกันเลย ก็ เราก็ให้ turnkey ให้ระบบสัมปทานอะไรก็ว่ากันไป โดยที่เราระมัดระวังไม่ให้เรา เสียเปรียบเสียหายแล้วก็
อือฮึ
ไม่มีทุจริตคอร์รัปชัน อันนี้ก็พูดกันยาวแหละไอ้เรื่องเนี้ยนะ
ค่ะ
ก็ว่ากันไปว่ากันมานะ
ก็เอาเป็นว่าใน 3 เดือน
ครับ
ที่อยู่ในตำแหน่งก็มีทั้งนโยบายหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยที่ได้ทำแล้วแล้วก็มีบางส่วนที่ยังติดอยู่ในใจที่ยังอาจจะยังสานต่อไม่เสร็จเพราะว่าก็ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่
ครับ ครับ ครับ
สั้นจริงๆ